หนึ่งนาทีกับกปถ
ปัจจุบันเทคโนโลยีกับความสะดวกสบายดูเหมือนจะกลายเป็นของคู่กัน เนื่องจากสามารถอำนวยความสะดวกเพิ่มขึ้นได้ โดยเฉพาะรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ที่ติดตั้งกระจกระบบอัตโนมัติ ซึ่งสามารถอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ เพียงแค่กดปุ่มควบคุมที่ด้านข้างแผงประตู และแม้ว่ากระจกไฟฟ้าจะสามารถอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ขับขี่และผู้โดยสาร แต่ก็นำมาซึ่งอันตรายที่แฝงมากับความสะดวกสบายอย่างไม่รู้ตัวโดยสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดกับกระจกไฟฟ้าส่วนใหญ่นั้น มักเกิดจากการกดโดยไม่ได้ตั้งใจ เนื่องจากรถยนต์ที่ติดตั้งระบบกระจกไฟฟ้า จะทำงานเมื่อมีการบิดกุญแจเปิดสวิตช์ไฟ และมักจะตั้งปุ่มเปิดปิดไว้บริเวณที่พักแขนที่แผงประตู ซึ่งเด็กเล็กนั้นมักชอบปีนป่าย ทำให้ไปกดโดนปุ่มโดยบังเอิญ และถูกกระจกหนีบได้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม